ค่ะเราก็วันนี้วันที่ 2 ของการเก็บตัวผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand 2015 ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ซึ่งในช่วงเช้าค่ะ สาวงามนะคะก็ได้ไปถ่ายทำ VTR ในชุดว่ายน้ำนะคะ ที่หาดพัทยาน้อยอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีเลยค่ะสถานที่นี้ได้ชื่อว่าเป็นทะเลอีสานใต้นะคะ หลายคนก็สนุกสนานเลยทีเดียวนะคะ มีเล่นน้ำมีขี่บานาน่าโบ๊ทนะคะ เห็นผู้สื่อข่าวเราบอกว่าอากาศร้อนแต่ว่าสาวงามไม่ร้อนกันเลยนะคะก็อยู่ในน้ำคงไม่ร้อนนะคะ
<laughs> เล่นกันจนลืมร้อนเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะแล้วก็สาวงามกลุ่มนี้เพิ่งที่จะมาเที่ยวที่นี่เป็นครั้งแรกนะคะบอกว่าประทับใจกับความงดงามของที่นี่แล้วก็มิตรภาพของชาวอุบลค่ะ
สำหรับที่พัทยาน้อยนี้ยังไม่เคยมานะคะ ก็ตอนแรกพอมาอากาศหนาวมากก็กะว่าเย่คงไม่ได้ลงน้ำแต่พอผ่านไปอีกไม่กี่นาทีแดดก็ร้อนมากค่ะ แล้วพวกเราก็ได้ลงน้ำกันจริง ๆ
ก็สนุกมากค่ะ
ค่ะ
ทุกคนแบบว่าเฮฮาสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เต็มที่มากได้แพ้บ้างเลยแต่ว่าก็ยังคงเล่นต่อไป
รู้สึกประทับใจมากแล้วก็เพื่อนๆดูท่าทางสนุกมากค่ะ ได้เล่นเจ็ตสกี banana boat อะไรต่างๆ ใช่ค่ะ ความจริงก็มาทุกปีค่ะ แต่ว่ายังไม่เคยมาอุบลราชธานี วันนี้เป็น ครั้งแรกเลยค่ะ แต่รู้สึกแบบว่าประทับใจผู้คนนะคะ ชาวอุบลราชธานีเป็นคนที่โหใจดีมากๆค่ะ แล้วก็เขาต้อนรับเราดีมาก แล้วก็เมื่อวานก็มีพิธีรับขวัญพวกเราด้วยนะคะโหรู้สึกอันนี้ประทับใจจริง ๆ ค่ะ
ค่ะส่วนในช่วงบ่ายนะคะสาวงามก็จะแบ่งกลุ่มกันไปท่องเที่ยวแล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมตามสถานที่และชุมชนต่างๆด้วยค่ะเช่นถนนคนเดินอำเภอเขมราชอุทยานแห่งชาติผาแต้มนะคะแล้วก็ 3,000 โบกค่ะก่อนที่ในช่วงเย็นก็จะมีงานกาล่าไนท์แล้วก็การประกวดขวัญใจชาวอุบลด้วยนะคะ เราก็สามารถที่จะติดตามเบื้องหลังการประกวดเหล่านี้ได้นะคะในรายการเส้นทาง Miss Universe Thailand วันที่ 15 กรกฎาคมเวลา 4 ทุ่ม 15 นาทีทางช่อง 3 SD ช่อง 28 หรือว่าจะให้กำลังใจพวกเธอก็ทำได้เลยนะคะโดยการโหวต
ค่ะ
Miss Popular 2015 พิมพ์ MUT นะคะตามด้วยหมายเลขที่ชื่นชอบค่ะตั้งแต่หมายเลข 1 ถึง 40 เนี่ยนะคะส่งไปที่ 4838322 นะคะ จนถึงวันที่ 17 กรกฎาคมนะคะส่วนวันที่ 18 กรกฎาคมนี้ก็ถือว่ารอบตัดสินแล้วก็จะมาดูว่าสาวงามคนใดเป็นผู้ที่คว้ามงกุฎนี้ไปนะคะจากเวที Miss Universe Thailand นะคะ
ค่ะ อากาศเป็นใจนะคะ ได้เล่นน้ำกันตั้งแต่เช้าเลยสำหรับสาวงามค่ะ
ค่ะ